ในไม่ช้านี้พรรคคอมมิวนิสต์จีนอาจเริ่มสอบสวน Google เรื่องการต่อต้านการผูกขาด พรรคกล่าวหาว่าบริษัทเทคโนโลยีนี้สร้างความผูกขาดด้วยระบบปฏิบัติการ Android และทำให้บริษัทจีนอย่างหัวเหวยเสียหายหนัก Google อาจเผชิญกับการสอบสวนจากปักกิ่ง ซึ่งจีนกล่าวหาว่ายักษ์ใหญ่อินเทอร์เน็ตใช้ระบบปฏิบัติการ Android บนมือถือเพื่อยับยั้งการแข่งขัน แหล่งข่าวสองคนบอกกับรอยเตอร์ว่า หัวเหวยยักษ์ใหญ่ด้านโทรคมนาคมของจีน เป็นผู้ยื่นเสนอเรื่องนี้เมื่อปีที่แล้ว ซึ่งถูกส่งไปให้คณะกรรมการต่อต้านการผูกขาดของสภาแห่งรัฐเพื่อพิจารณา หนึ่งในแหล่งข่าวระบุว่าอาจมีการตัดสินใจว่าจะสอบสวนในเดือนตุลาคมนี้ เรื่องนี้เกิดขึ้นหลังจากรัฐบาลทรัมป์กล่าวหาว่าหัวเหวยเป็นสายลับให้กับพรรคคอมมิวนิสต์จีน และห้ามบริษัทอเมริกันทำธุรกิจกับหัวเหวย คำสั่งแบนดังกล่าวส่งผลกระทบอย่างมากต่อธุรกิจโทรศัพท์มือถือของหัวเหวย ซึ่งเป็นรายได้หลักของบริษัท ถังจิงหยวนผู้เชี่ยวชาญเรื่องกิจการประเทศจีนของ NTD กล่าวว่า การสอบสวน Google ที่อาจเกิดขึ้นนี้เป็นการตอบโต้ ตอนนี้ปักกิ่งเผชิญกับสภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก
如果他在那
หาก CCP ตอบโต้บริษัทต่างชาติไปเมื่อปีที่แล้ว มันจะเป็นตัวเร่งห่วงโซ่อุปทานของบริษัทต่างชาติให้ถอนตัวออกอย่างแน่นอน นั่นจะเกิดความเสียหายต่อเงินทุนและอุตสาหกรรมเทคโนโลยีของจีน แต่เมื่อเผชิญมาตรการคว่ำบาตรทางเทคโนโลยีจากอเมริกาอย่างต่อเนื่อง และอเมริกาตัดขาดจากจีนมากขึ้นมากขึ้น หาก CCP ไม่ตอบโต้เลย มันจะก่อให้เกิดผลกระทบเชิงลบทางการเมือง ทำให้ภาพลักษณ์ของ CCP กลายเป็นยอมรับว่าทำผิดและอ่อนแอ
หนึ่งในแหล่งข่าวของรอยเตอร์กล่าวว่า การสอบสวนที่เป็นไปได้ของจีนคือมุ่งเน้นไปที่ข้อกล่าวหา เช่นการครอบงำตลาดของ Google ซึ่งทำให้เกิดความเสียหายอย่างรุนแรงต่อบริษัทจีนอย่างหัวเหวย นั่นเพราะหัวเหวยสูญเสียการสนับสนุนจาก Google ในระบบปฏิบัติการ Android ภายใต้มาตรการคว่ำบาตรของอเมริกา ซึ่งกระทบต่อความเชื่อมั่นของผู้บริโภคและรายได้ของบริษัท หลายปีมาแล้วปักกิ่งบล็อก Search Engine บริการอีเมล และแอปอื่น ๆ ของ Google ไม่ให้เข้าสู่ตลาดจีน ถังจิงหยวนกล่าวว่า หลังจากเรื่องทั้งหมดนี้ จีนไม่มีเหตุผลที่จะไปกล่าวโทษ Google ว่าผูกขาด
中国制造的手机呢？
โทรศัพท์มือถือที่ผลิตในจีนใช้ระบบ Android แบบ Open Source นี่คือทางเลือกของผู้ผลิต Google ไม่ได้บังคับให้พวกเขาเลือก สำหรับ หัวเว่ย Google ก็ปฏิบัติตามคำสั่งแบนของรัฐบาลอเมริกัน และไม่อัปเดตระบบ Android ให้อีกต่อไป แต่ระบบ Android ที่ติดตั้งแล้วจะไม่ได้รับผลกระทบ
หวังเจียนนักวิเคราะห์การเงินชาวจีนกล่าวว่า เขาเชื่อว่าหัวเหวยได้เสนอให้มีการสอบสวน Google เพื่อจะขับระบบ Android ออกจากตลาดสมาร์ทโฟนในจีน และชิงส่วนแบ่งการตลาดด้วยซอฟต์แวร์ของตัวเองที่เรียกว่า Harmony OS